สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ อีกเว็บหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ เป็นเว็บเคลมสำหรับสายเคลมนะครับ เว็บนี้ก็เป็น เว็บชื่อว่า Fayarra dot top หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ มีผู้ใช้งานมาแล้ว สองแสนแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง user ครับ ให้เหรียญไปแล้วก็สอง ยี่สิบเจ็ดล้าน แปดแสน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดเหรียญครับ มีการ ถอนไปละ แสน ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีทั้ง Faucet Short Link Lottery พี ที ซี Auto Faucet แล้วก็รางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็กดสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะทำให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การถอนเงินต่างๆนะครับ นะครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็คือ dashboard นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ Faucet Claim Faucet Auto Faucet Short Link พี ซี ซี Lottery นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำแก้ Short Link ให้ดู สักอันหนึ่ง ใน Short Link นี้ก็ จะได้เยอะมากเลยนะครับ หนึ่งล้านสามแสน coin แล้วก็ มี Energy หนึ่งร้อย ทุกๆครั้งที่เราทำเราจะได้ Energy หนึ่งร้อย Energy คืออะไร Energy ก็จะเอามาใช้สำหรับ Auto Faucet ตรงนี้นะครับ นะที่ลูก ที่เราได้มาเราก็จะมาทำตรงนี้ ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแก้ short link กันเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็จะถอนให้ดูด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Coin Monney Moon กันด้วยนะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆ แล้วก็ รายละเอียด สำหรับเว็บเคมเว็บบอทเว็บขุดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป เว็บ เว็บไซต์ส่วนมากแล้วผมจะไม่ได้ ตัดต่ออะไรนะครับ เพราะว่ายังเพิ่งเป็นช่องใหม่แล้วก็ทำใหม่ ยังไม่เก่งเรื่องการตัดต่อเท่าไหร่เอาไว้ ผมจะพัฒนาแล้วก็ ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ กระเป๋าสตางค์ลิงก์ต่างๆนะครับ ผมก็จะเอาไว้ใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หากเพื่อนๆหรือสมาชิกสนใจก็สามารถสมัครหรือสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ ข้อมูลแล้วก็ คำตอบที่ สมาชิกสอบถามเข้ามาทุกคำถามทุกคำตอบผมจะตอบให้หมดนะครับ เราก็แก้ shortlink ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆเพื่อเก็บ เป็น เป็นคะแนนเป็นเหรียญเอาไว้สำหรับ แลกเป็นเหรียญ เข้าไว้ในกระเป๋าของเรานะครับ ตอนนี้ จะใช้อยู่มี Coinbase แล้วก็ มี Faucetpay นะครับ ส่วน เอ็กซ์ เพรส Crypto นี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่านะครับ หลายๆเว็บเกมหลายๆเว็บบอทขุดก็ตอนนี้ก็เจอปัญหาในเรื่องของกระเป๋า ของ Express Crypto ที่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกู้คืนได้อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่รู้เขาจะสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้ ในส่วนของตัว กระเป๋าสตางค์นี้ต้องเปลี่ยนเป็น Coinbase เพราะปกติแล้วใช้ Faucet กับ Express Crypto เราก็แก้ shortlink ไปอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าบางอันก็เร็ว บางอันก็ช้า บางอันก็กดไม่กี่ครั้ง เพื่อนๆก็สามารถลองทำดูก่อน แล้วก็จดจำไว้ว่าเราแก้อันนี้มันไวไหม มันช้าไหม ชื่อเว็บนี้ ชื่อลิงก์นี้อะไรเงี้ย ก็โอเคนะครับ แก้เสร็จแล้วเราก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนจุดสามเจ็ด เหรียญนะครับ พอหลังจากที่เราได้แล้วเราก็จะทำการถอนนะครับ ก็มาที่เน็ตบอร์ด ก็มาเลือกเหรียญนะครับ เหรียญทั้งหมดอยู่ในระบบนี้จะมีอยู่ประมาณ สาม เหรียญเท่านั้นก็มี Fayarra ตอน Litecoin แล้วก็ Dogecoin นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋า Faucetpay นะครับ Faucetpay นี่ก็คือจะเอาอีเมลที่เราสมัคร เมลที่เราสมัครไปก็ต้องเป็นเมลที่เราสามารถ ยืนยันหรือขอรหัสผ่านหรือใช้ตลอดนะครับ มันจะทำให้เราเวลาเจอปัญหาพวกลืมรหัสผ่านหรืออะไรก็สามารถ เข้าไปขอรหัสผ่านคืนได้นะครับ ให้เป็นเมลที่ใช้ ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสัก เอานี้แล้วกัน Fayarra นี่แหละนะครับ เดี๋ยวถอนให้สมาชิกแล้วก็เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไปที่ทั้งหมด หกล้านนะครับ ถูกไหมหกล้านห้าแสนซาโตชินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำในส่วนของตัวเว็บเคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่าเราเราได้มาหรือยังก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เวลานะครับ ก็เข้ามาปกตินะครับผม ตั้งที่เราเคลมได้นะครับ ก็ลองสมัครสมาชิกแล้วก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่ามันให้เยอะมากเลยนะครับ ก็ถอนได้ทั้งสี่เหรียญเลยนะครับ เราก็ทำเก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็มีได้เยอะมากอย่างละล้านสามแสนคอยแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเก็บทุกวันทุกวันนะครับ พอหลังจากที่เราทำไปในแต่ละวันเสร็จเนี่ย ระบบมันก็จะรีรันให้ทุกๆเที่ยงคืนก็จะกลับมาใช้ได้อีกนะครับ เราก็เก็บไปไว้แล้วจะถอนทีเดียวเลยก็ได้นะครับ หรือเสร็จแล้วก็ถอนเลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วก็อยากถ้าเยอะพอได้ประมาณที่สมควรละ ก็อยากให้เพื่อนๆถอนกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องการถอนไม่ได้เนื่องจากว่าเว็บพวกนี้จะบินบ่อยนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะบินตอนไหนหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสที่สามารถถอนได้ไม่ได้เสียอะไรเราก็ถอนเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอให้มันแบบมากเกินไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Coin Monney Moon กันด้วยนะครับ แล้วพบกันกับคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ